เออเดี๋ยวตังค์ให้ปองสักบาท
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับ เช้าวันที่สาม เดินทางกลับจากภูตาโขน เดี๋ยวระหว่างทางจะแวะเที่ยวที่ บ่อเหล็กน้ำพี้อุตรดิตถ์ทองแสนขันนะครับ เป็นทางผ่านพอดี ครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับเนาะพักรถอยู่ที่ชาตการครับ ไป สิบเจ็ดกิโล บ้านน้ำพี ถึงแล้วครับ พิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพี้อุตรดิตถ์ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ เออ
เออ
เนี่ยทางเข้าอยู่ตรงนี้ฮะ ไปเดินเข้าไปดูกัน
ชอบไปทางหลังแล้วก็ไปทางหลัง
หนึ่งเดียวในโลกบ่อเหล็กน้ำพี้
ท่านจะเป็นศาลของท่านเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้สำหรับธูปเทียนเราหยิบได้นะครับ
ครับผม
บ่อจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผม
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นนะตรงใกล้ๆทางออกนะครับเนาะ
ครับผมเดินวน อ่าเดินวนถึงกันได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่เลย
ได้แล้วครับธูปเทียน อย่าไปไหว้ อันนี้เป็นรูปปั้นตอนที่เปิ้นขุดเหล็กน้ำพี้
มาทำเหล็ก
เออ
ขุดขุดเอาแร่ทำเหล็ก
เอออันนี้เป็นรูปปั้น นี่ฮังโตนะ ฮังโตเก่าครับ โอ้บรรยากาศดีมาก สงบร่มรื่นเลย อันนี้
มีมารยาทเหรอ เกิดของมันนี่กูเดียวได้มันต่อลูก
การถลุงเหล็กครับ
ของ ลูก
เมื่อขุดเหล็กหาแร่ได้แล้วชาวบ้านจะนำไปถลุงเพื่อให้ได้เนื้อเหล็กบริสุทธิ์ โดยนำแร่มาทุบให้ได้ขนาดพอเหมาะแล้วใส่ในเตา ซึ่งปั้นจากดินเหนียวผสมแกลบ นี่สาธิต การ หลอมนะครับนี่จะเป็นเตา
ฉันทำเลยกับตาห้าบาทเลย
นี่จะเป็นเป็นเตาดิน
เด็ก
เป็นเตาดินนะฮะ
เด็กกับตาห้าบาท
แล้วเอาเอาถ่านไว้ตรงบนนะฮะแล้วเผา
ไปสั่งห้าบาท
เอาอันนี้ไม่ได้พกสตางค์เลย <laughs> สแกนได้บ่อย
จะเดินวน รอบเลยนะครับ รอบซ้ายไปขวาจนไปถึงบ่อเหล็กน้ำพี้นะฮะ อันนี้จะเป็นการตีเหล็กครับ
อืม
เดี๋ยวเป็นสาธิตขั้นตอนการตีเหล็ก
แม่ หนัก อาจารย์มาสอนใส่ครับแม่ไปใส่ไหมแบบนี้มันจะห้าม
อันนี้จะเป็น ที่เก็บ
หิน
หินเป็นหินเป็นโคกเป็นเหล็กนะครับเป็น
แล้วก็ขึ้น
เป็นดาบนะฮะ เนี่ยครับมี ถลุงแล้วครับ มีพระแสงมีพระขันนะฮะ เครื่องมือเครื่องใช้ ดาบที่คือรูปเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องมือเป็นเคี้ยวเป็นมีด อันนี้เป็นรูป สมัยก่อนนะครับ รูปสมัยก่อน ภายบรรยากาศก็ร่มรื่นดีเนาะ ร่มรื่นดีมากครับเดินวนรอบ
ครับพี่น้องครับวันนี้พากันมาแอวบ่อน้ำพี้ดอย
ไปเดี๋ยวขึ้นไปจุดธูปบูชาครับ ขอหวยก่อน จุดธูปบูชาขอหวย ไป สวยมากเลย ไก่ไก่มีแต่ไก่เลย พญาพิชัยมั้งใช่ไหม นี่
พญาเหล็กอะไรพญา ยักษ์ หรือเปล่าพญา
ขึ้นมากับจุดธูปบูชาข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปปิดทองกันนะครับ
เซียมซี
ปิดทองเสี่ยงเซียมซีนะครับ
สาม มีสี่
หมายเลขสามครับ หมายเลขสาม เซียมซีหมายเลขสาม
สิบ สิบทุกปีทุกปี ทั้งบ้านเรือนเครื่องกินก็ยินดี แต่วันนี้มีตังค์ไม่สำเร็จ จึงทำบุญให้แก่ตัว
หมายเลขสามโอ้โห <laughs> ไปต่อครับ ตาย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  สู้ต่อไปครับ <laughs> เซียมซีบอกให้สู้ต่อไป คำทำนายบอกให้สู้ต่อไปครับ ชีวิตนี้มีแต่ความลำบาก จะทำการได้ก็ป่วย มีคนปองร้ายไม่วายวัน โอ้โห <laughs> ตาย ครับ เดี๋ยวเดินไปดูบ่อน้ำพีครับ ไป อันนี้ อันนี้ศาลเจ้าพ่อ
นี่
เหล็กน้ำพีครับ
ถ้ามือเบาขนาดเลยเบาจน
ตอนยกครับหินมันมันหนักหนักมากเลย <laughs> บ่คิดว่าหินก้อนแค่นี้จะหนักขนาดนี้ฮะ
ว่าเอาวาง เบาอย่างกับ
หนักขนาดอะบ่คิดว่าหินมันจะหนักขนาดนี้อะ
ถ้าจะเป็น งิ้วเป็นอย่าง
นี่ครับบ่อน้ำพี บ่อน้ำพีอยู่ตรงหน้านี่เลยแหละครับนี่ครับ นี่ครับเป็นบ่อเหล็กน้ำพีนะครับ ได้เหรอน้าแหวงได้เหรอ
เอานี่หล่ออ่ะ
อ๋อ
เอาแม่เล็กหล่อ แม่เล็กหล่อมาดูขึ้นมาแล้ว
แม่ อ๋อเนี่ยครับเพิ่นมี
ครับ
ไม้แม่เหล็กหล่อแล้วก็จะดูดถ้าดูดขึ้นมาได้ก็จะเป็น
แล้ว อืม
เหล็กนะครับเนาะ
อันอันนี้เป็นเล็กละ
นี่เป็นเหล็กเดี๋ยวลองดูครับ
ครับ
บ่อพระแสงอันนี้บ่อพระแสงนี่บ่อพระขันนะครับนี่บ่อพระแสงครับฝั่งนู้นจะเป็นบ่อพระขัน
มีสองบ่อ
บ่อพระขันนี่คือ ที่เปิ้นเอาไปทำกับ กษัตริย์อะ ไปตีมีดให้กษัตริย์ นี่ครับบ่อพระแสง มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับลึก ประมาณสิบเมตรนะครับ อันนี้ก็ตื้นตื้นเขินมาพอสมควรละ สมัยโบราณนะ
นั่นแหละ
ทำพระแสงถวายพระมหากษัตริย์นะฮะ
ฮะ
ถลุงเป็นพระแสงดาบ
แม่เล็กหล่อ
บ่อพระแสงครับมาเดี๋ยวเรามาลองลองดู
หล่อในบ่อ
เอาไม้นี่ล่อดูครับไม้ติดแม่เหล็กเนาะ ถ้ามีหินติดมาก็คือนี่เขาเก็บไว้นะครับเนาะ
เหนื่อยหล่อแล้ว ม่วนดิ
แหมลอยขึ้นมา
อ่าหล่อเล็กหล่อเล็ก
อ่าเหล็กเอาเก็บไว้บูชา บ่อพระขานอันนี้สิบสองเมตรครับลึกเจ็ดเมตรนะครับ อ่าทำพระขานถวายพระมหากษัตริย์นะครับ
เป็นเหล็กไปเลย
เนี่ยครับคัดไว้ประมาณสัก สี่ห้าก้อนครับห้าหกก้อนโอ้ปูได้ปูได้ก้อนใหญ่ว่ะ
ก้อนใหญ่ เนี่ย
<laughs> อันนี้ได้ก้อนใหญ่ นี่ก้อนน้อยไว้บูชา อ่าปูได้
ก้อนใหญ่ด้วยเหรอ
ปูได้ก้อนใหญ่อะ เผื่อได้เนี่ยเอาไว้คัดสักห้าก้อนหกก้อนนะไว้บูชาในกระเป๋า คัดไว้คัดไว้แก่นใหญ่ๆที่สุด สักสี่ห้าก้อนไว้ ไปเนี่ยฮะ บ่อเหล็กน้ำพี้ครับ ได้มาเยือนแล้วครับ ทางผ่านจาก นครไทยนะครับออกมาอุตรดิตถ์นะครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับที่เข้ามา ร่มรื่นครับร่มรื่นมาก อ่าเดี๋ยวเอาไปใส่ซองครับ ใส่ซองใส่ซอง หยิบเข้าไป ไว้บูชานะครับติดตัวติดกระเป๋าไว้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูของที่ระลึกข้างล่างฮะ
อืม
เหล็กน้ำพี้ครับเหล็กน้ำพี้ นี่ก็ อยู่ใกล้ๆกับทางออกแล้วครับนี่ก็เดินออกไปเลยนะฮะ
ก้อนใหญ่ที่กองกลางๆนี่คือน้ำพีอ่ะหรือว่าเขาเอากองไป
เนี่ยแหละครับเหล็กน้ำพี้ครับ เป็นทางผ่านครับมาแวะชมได้ครับ ชมสักครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงเดินเพลินๆนะแล้วก็ออกกลับบ้านนะครับ เป็นนี่ครับนี่เป็นโซนของขายที่ระลึกนะครับ มีหลายอย่างเลยเนาะ มี ไหลดำไหลเขียวนะฮะ ข้อมือครับ มียกครับ มีเหรียญกระสาบครับ นี่จะจะเป็นจะเป็นมีด ครับ
ลูกนิมิตแร่เหล็ก
เออ นี่ก็เป็นมีด มีดเล็กนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้มีดหมอ อันนี้พระขัน นี่พระขันเลยพระขัน
อืม
อันนี้มีดหมอ
อืม เหมาะได้
เหมาะครับ เหมาะเลย
ไหนผม นี่เป็นไง ไม่ถือว่าเบี้ยว่าเนี่ย
อันนี้ สามนิ้ว โอ้ สวยๆ อันนี้ก็สวย นี่ครับพระขัน นี่สวย เบียร์ อันนี้เบียร์ เบียร์ เสน่ห์เมตตา โชคลาภ เบียร์นะ
เบี้ยแก้
อืม เบียร์แก้ แก้ แก้เขา แก้คำ โอ้ มีดเยอะเลยครับ อันนี้ก็สวย
อันนี้ค้าขายดีอ่ะ
โอ้
เนี่ยค้าขายดีเนี่ย อืม
หากใครได้ผ่านมาก็สามารถแวะมาดูได้นะครับ โอเค เดินทางต่อครับ กลับเชียงใหม่ แวะ ดูทุเรียนอุตรดิตถ์ครับ หลงลิ้นลับแลนี่ฮะ ข้างทาง ก่อนจะ ไปแพร่นะฮะ โอ้ กลิ่นหอมขนาด อันนี้อย่าลองกองว่ะ นี่ลองกอง จีมะ อันนี้หมอนทองครับ โอ้ กลิ่นหอมเลย ปลาหน่อยไหม ปลาเหรอ หวาน เอาอ่ะ ถ้าเอาหวาน นี่ลองกองครับ หวานเลย ได้อยู่ นี่พื้นเมือง พื้นเมืองกล่องละร้อยครับ
เนี่ยสองร้อย
เนี่ยปูเนี่ย
กล่องละร้อย
นี่กล่องละร้อยนะแม่เนาะแต่มันแตกหน่อยเนาะ
มาแตก
อันนี้พื้นเมือง
นี่กล่องละร้อยนะแม่พื้นเมืองเนี่ย
เออกล่องร้อยเหรอกล่องนี้บ่
เอาแหละลอง
กล่องนี้สี่แกนกันนะ ฮะ
อันนี้กะ นี่ก็สี่
สี่
เขาไปแกะ
มันมันมันสุกแล้วกันเนี่ย
สุกแล้ว
สุกแล้วเนาะเอาแกะกันนี้ก็ได้
แม่ลองแกะแกะนี่เลยครับ นี่ครับ แกะนี่เลยแม่ค้าลองแกะกินเลย
โอ้
โอ้เขาท่า
หมอหมอ
แกะอันนี้กัน
นี่อันนี้พื้นอันนี้พื้นเมืองนะครับเนาะ ได้ไหม อืม ลองกินป่ะ
หอม
อ่า
หอม
กินแล้วหอม
หอมนะ
เขาถ่ายอยู่ไหน โอ้เอาเปิดอ่านนะ
อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาอันเนี้ยอันนี้ภูใหญ่
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ กิน นี่พื้นเมืองครับกล่องละร้อย อืมได้อยู่ครับ โอเคอยู่
หวาน
ได้อยู่แต่แก่นมันใหญ่หน่อยกินได้เอา
เม็ดไหนมันใหญ่
กินเพลินๆอ่ะ ได้อยู่
หวาน เม็ดไหนมันใหญ่
เนี่ยกล่องร้อยอ่ะ
ของร้อย
<laughs> มานะ
ของร้อยพอกิน
เอามา
แกน่ะ
เอามาฮะ
เอามาหกสิบเจ็ด
หวานเนี่ยของร้อยเนี่ย
หวานกินได้อยู่สบายมาก อันนี้
อันนี้ทุเรียนแกะ
อันนี้แกนหกสิบ หกสิบ
เนี่ย
เออ ที่เพิ่นซื้อเนี่ย
นี่มันแบบหวาน
นี่มันแต่น้ำหวาน
นี่หวาน
นี่มันนะไหม
นี่มันขนาด
ไปอันนี้มัน
มัน
เหมาะหำอย่างลำไปหำอย่าง <laughs> พื้นเมือง
อ่ะ
อืม อืม
มันเป็นหลายต้น
แม่งอันนี้มันแม่
บางต้นจะเนื้อเหลืองบางต้นจะเนื้อขาว
อันนี้มัน ลำเลยครับเราคนอย่างลำแกนไหม อืมอร่อยครับ ทานพื้นเมืองครับนี่ อันนี้กล่องละร้อย เหมาะไหม นี่กล่องร้อย
นี่หวานขนาด
นี่หวาน เหมาะ
ชิบ
นี่ฮะข้างทางนะฮะก่อนจะขึ้นเขาพึงนะฮะ ข้างทางก่อนจะขึ้นเขาพึงมามาจากพิษโลกนะครับ อุตรดิตถ์ จะขึ้นเขาพึง
เป็นหมอนทองพื้นเมืองเหรอคะ
อันนั้นพื้นเมือง
พื้นเมืองครับ
หมอนก็อยู่ข้างบน
อันนี้จะออกมันๆ
ใจยัง
นี่หวานจ้ะ
อร่อยไหมคะ
อันนี้จะออกมันๆหน่อย
อร่อย
แต่อร่อยครับ อร่อย แกะกินหมดแล้วผมแกะอันนี้เป็นกองนี่ออกหวาน ผมเอาไปหมดละไป ไปแล้วครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ